สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกกระปุ่นบายกระฉ่อนครับ
สวัสดีครับ ผมกันตลาดภูบายกะฉ่อนครับ
ครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชมคงจะทราบกันดีนะครับว่าทางทีมงานกระฉ่อน .com โดยในห้างวิทย์วรุณ
ครับ แล้วก็พี่โต
และก็เฮียโตวรุณ
ครับผม
นะครับได้ทำการสร้างองค์พระรูปองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณขนาดบูชา 9 นิ้ว
9 นิ้วครับ
นะฮะและก็ยังสามารถถอดชิ้นส่วนประกอบได้ ถึง 4 ชิ้น
4 ชิ้นใช่
ซึ่งเป็นครั้งแรกในโลก
ครับผม
ก็ว่าได้ที่สามารถสร้างองค์พระรูปที่ถอดชิ้นส่วนได้
ใช่ครับ
นี่นะฮะด้านหลังของพวกเราเนี่ยนะครับ นี่คือองค์พระรูปขนาดบูชา 9 นิ้ว
ใช่ครับ ก็จะสามารถถอดได้4ชิ้น
4 ชิ้น
องค์พระรูปพระมาลา สร้อยประคำแล้วก็ฐาน ครับ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็องค์พระรูปของเราเนี่ย จะมีพิธีใหญ่ใช่ไหมครับคุณกัน
ใช่ครับวันที่9ตุลาคม
วันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม
ใช่ครับหน้าพระวิหารน้อยวัดอรุณราชวราราม
เราจะปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่
ครับผม
นะครับผมซึ่งได้ข่าวว่ามีเกจิ ดังๆมากมายเลยใช่ไหมครับแล้วพระที่มาร่วมปลุกเสกในครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ ก็มีพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่อารามหลวง
โอ้โห
นะครับ พระอาจารย์พิญญาวัดบางพระ
นี่ศิษย์เอกหลวงพ่อเปิ่นเลยนะครับ
ใช่ พระอาจารย์หนุ่มวัดบางแวก
อาจารย์หนุ่มนี่สุดยอดครับวิชาเข็มทองศิษย์เอกเลย
ครับ แล้วก็พระเลี้ยงวัดโปรดเกศ ครับ
สุดยอดแต่วันนี้เราก็จะไม่คุยถึงเรื่องพระรูปนะครับ
ครับพี่
เราจะมาบอกข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้
ครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมซึ่งวันเป็นวันพิธีปลุกเสกใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับผม
เราจะมีนี่ครับ ภาพวาดสีน้ำมันจำลองนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ แจกฟรี
ครับพี่
สำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนั้น
ทุกคน
และ ภาพวาดสีน้ำมันจำลองเหล่านั้นเราก็จะนำเข้าร่วมในพิธีปลุกเสกด้วยใช่ไหมครับคุณกัน
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพวาดสีน้ำมันจำลองนะครับขององค์พระรูปองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ ซึ่งเราจะทำการแจกฟรี
ฟรีครับพี่
ในวันที่เราปลุกเสกที่วัดอรุณเนี่ยนะครับ
วันที่9 ตุลาครับ
แล้วภาพวาดนี้ก็มีปาฏิหาริย์มากมายนะครับ
ครับ
ซึ่งทีมงานกระฉ่อน .com ก็ได้รังสรรค์สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับท่านที่นำไปบูชานะแจกฟรีนะครับท่านผู้ชมย้ำนะฮะแจกฟรีไม่มีมูลค่าใดทั้งสิ้นหลังจากเสร็จพิธีในวันที่
บูชา
9 ตุลา
ครับพี่
นี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับ และก็ท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆในการสร้างองค์พระรูปองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณและก็ข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับได้ที่ทาง www กะฉ่อน .com นะครับถ้าเป็นทาง YouTube ครับที่ช่องค่ายเพลงกะฉ่อน .com และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางนะครับคุณการครับ
ครับพี่
www.clip.กะฉ่อน.com สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ